นี่บ่ เรามาลุ้นกัน แม่นอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยตึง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 มือนี้ข้าวหอม โอ้ยสวยงาม ยายงามค่ะขอสิบ่หลุดมือซะวันนี้ มันดัง หุยหอมบ่วันว่าอีหลีล่ะแท้ๆล่ะหอม หอมยานกบเด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ กบยังคือเสื่องแท้ โอ้ยเหี่ยวแตก โอ้ยหอมพออีกแล้วหอม โอ้ยพี่น้อง ว้าย คืออยู่ดีแท้ โดดซะเนาะ ขนาดพี่น้อง ว้าย วรรณภาตัวที่3ของวรรณภาเนาะ มันก็บ่เป็น ย่านพ้นออก สวัสดีค่ะ วรรณภาพาลุยพามาหาอีปู่อีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ว้าวนี่อะไร มาหาปู่น้ำทงน้ำทา นี่ มันไปแล้วโอ้ยหูมันคือหลายแท้ นั่นนี่ยังนั่น มันแล้ว
ไปทาง
มื้อนี้ น้องข้าวหอมมาด้วยนะคะ ลูกบ่าวกอบสาวเปียวด้วยค่ะพี่น้องกอบสายลุยมื้อนี้มัด โตแทนพ่อกับแม่ กล2 บาทเถอะเด้อค่ะพี่น้องพ่อแล้ว ผู้ใดใส่ถุงมือสิบ่หนีบมือเฮาหรือ ข้าวหอมบ่ได้ก้นเด้อค่ะพี่น้อง เปิดเอาเปิดเอาเลยน้ำเฟืองว้าวตัวแม่ย่างดีข้าวหอมเอ้ย มึงมาเบิ่งวิธีข้าวหอมหานั่น เออมันอยู่จังซี่เลยบ่ได้ก้นบ่หอม
จ้ะ ว้าย มาที่นี่
ข้าวหอมได้หลายตัวละ คือหมานแท้ นี่วิธีการหาเนาะ
นี่มาเบิ่งพี่
โอ้ยปาด ปาด หนึ่ง สอง สามสี่ห้า เอาเก็บอองสี่เลยบ่
เก็บมาสิเลย
เอา เอ้ย มันก็ง่ายแล้วเนาะ นี่มีย้ายตัวหนึงอยู่พี่ ปาด เอ้ยซ่อนสองซ่อนสองซ่อนสอง เออนี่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 ตัวหนึง นั่น ปาด
งาม
จักหกเจ็ดตัวพุ่นละเนาะแต่ละหม่องเปิดไปอีกก็สิพ่ออีกได้เนาะ นั่นดีพ่อขามันเรา โอ้ยมาหากินง่ายแท้ เปิดไหมข้าวหอม
เปิดอยู่ช่า
ตัวพอดีพอดีเลย
พี่
เอ้ยยังพออีกอยู่ เอาคือดีแท้ มันต้องมีสูตรของทางร้านนะคะไม่ใช่ไงกบเหรอนั่นน่ะ
ใช
ไง่ปูค่ะ
ปูค่ะ
โอ้ย10 กว่าตัวละตี้นี่
ปูแม่พร้อม
นับซอยกันเลยค่ะพี่น้องนั่นนั่นตกใจเบิด
อุ้ยนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เอ้ยข้าวหอม ตัวแม่เนี่ยเนาะข้าวหอม
เบิ่งจังไดเอาตัวผู้ตัวแม่เอา
เอาตัวแม่หรือตัวผู้บอกว่าวันกันนะง่ายขึ้นตัวหยัง
พี่
ไม่รู
มันบ่ฮู้ตัวผู้ขันเป็นจังซั่นป้าดบักหลายนังพี่น้องค่ะ
้
เว้ยเปิดเอาเปิดเอาน้ำมัน
ตัวผู้
หน้าดินเลย นะ โอ้ยพอดีค่ะค่ะแม่ โอ้ จังสี่ตัวละเนาะ
ย่างไปทาง
นี่บ่อยู่จังสี่บ่เออจังสี่ตัวละเนาะ เปิดเฟียงออกก็อยู่ เห็นแล้วกำลังเห็นแล้วหอม สามตัว หนึ่ง สอง สามตัวอยู่ในนี่ สาม เออหนีบแม่ เออ นี่ เหลี่ยมหยาบๆว่าแม่นกบ มันแม่นปู โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาได้บ่เนาะหนีบซะเนาะ เออ โอ้หนีบอีกแล้ว นี่หูไหม มันตื่นอยู่แต่ว่าบ่ล้มมือ นี่ เออ เออเออ เจ็บเว้ยเอานี่หูหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ช่วยอ้ายข้าวหอมข้าวหอมมาบังกบข้าวหอมข้าวหอมมาบังกบ กบของไงแม่หอมนั่นมาบัง มาบังนั่น นี่ก่อนมันสิโดดนี่เร็ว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  ปาดคือหมานแท้คือหมานแท้ค่ะคือหมานแท้ค่ะข้าวหอมเอาจังไหนล่ะหอม
ผมยานะ
หอมย่านแท้หยัง
ผมยา
เอาละเด้อหอม เอาละเด้อโอ้ตัวพอดีคักใหญ่ ว้าว พอดีเลยค่ะเงี้ยวใส่หมองพ่นพร้อม โอ้ยคือหมานแท้หอมหมานหมานหมานหาอีกหาอีก งามค่ะอีปูไหม คาดจะเป็นตัวเมียตัวเมียตัวเมียเฮ้ย นี่โอ้ตัวผู้ เดี๋ยวเขาสิเปิดเป็นหน้าเป็นหน้าไปเลยค่ะพี่น้อง นี่เปิด เฟี้ยงเป็นหน้าเป็นหน้าเขาค่ะเก็บเอาเลย รุ่นปูกันต่อจ้ะพี่น้อง ก็คือจะไงกบกับหางัดไปน้ำมันแหละ นั่งพ่อ เย้พ่อปูละนี่ หนึ่งตัวค่ะงานนี้ อ่ะพี่น้องฟ้ากับห้อง อันนี้จักแม่นไงหยัง แม่นบ่ล่ะนี่ บ่แม่น เกียมามันอยู่นี่อีหลีเออนี่มันเป็นโพนสิ ก็ว่าอยู่เห็นห้อยอันนี้มันนี่ เปิดออกมากดออกมาแล้วมันกบเด้อพี่น้องมันหันหน้าเข้าไปเอ้ยมาดูสิ เอ้ยมันคืออยู่จังสิมันคือกล่องก้นออกมาตัวที่สองของวันนี้ค่ะ ว้ายเงียวแตกปูดเลย กบขาด้วนมาเบิ่ง ยายมาเบิ่งกบขาด้วนแขนด้วนอีกต่างหากเอามันก็เป็นจังซี่ อุ้ย อุ้ยก็ย้อนวรรณภาพ่อละแม่ เริ่มสิหูจักแล้วบัดที่นี่ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นโน้นโจโก้ขึ้น มันเป็นยังซี่ขึ้นค่ะพี่น้อง แล้วก็มีปูอีกเนาะ อ๋อ กันอีกเด้อค่ะพี่น้องเธอจะใช่รูปูหรือรูกบ จกดูก่อนโอ้อันนี้หูปู เอา อยู่น้ำกันสามหูสี่หูห้าหู อันนี้เป็นรูปูค่ะ ตัวพอดีพอดี มารุ่นสองหูนี่เฮี้ยงกันเบิ่งเนาะ โอ้คือมาเกี่ยงดีแท้นอ นั่น นั่น คือเสียงดังมวนไทล่ะ สองรูนี้จะเป็นรูอะไรเนาะทำไมรูเปๆอย่างนี้ จ้าเอ๋ ฮันนี่ เด้อ เอา ตั้งกล้องกับว่าอันนี้หรอวะนี่ หอมพ่ออีกแล้วหอม โอ้พี่น้อง ว้าย คืออยู่ดีแท้ โดดซะเนาะ ขนาดพี่น้อง ว้าย วรรณภาตัวที่สามของวรรณภาเนาะ มันก็บ่เป็น ย่านพ้นออก โอ้โห นี่ โตซ้ำกันเลยค่ะ เมื่อกี้รุ่นเดียวกันเลย โอ้ หม่องโผงเพิ่นอยู่เนาะ เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนค่ะพี่น้อง หมาน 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 ตัวที่สามของวรรณภา <laughs> ก็ย้อนฮูมันใหญ่ มันอยู่สองตัวเด้อค่ะ หนึ่งตัว สองตัว เออ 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 นี่ เสียงคือนี่ คือบ่หอมว่ะ
หอมว่าน่าจะเป็นนี้
มีหยัง อีปูหรือกบ หอมมาลุ้นเบิ่งเนาะ มันดังจังซี่แหม หรือมันดัง หุย หอม บ่มันว่าอีหลีล่ะ แท้ๆ ล่ะหอม <laughs> แท้ๆ ล่ะหอม บ่มันว่า อีหลีเด้อเนาะ นี่ก็เปิดขึ้นจังซี่เนาะ หอมเนาะ หอมแม่นอีหลีอะ ใช่ล่ะ เอาพี่น้อง ตั้งกล้องสากรอนเด้อค่ะเด้อ มันเห็นกบ เอามันอยู่ทางนี้เหรอ น้องเห็นบ่นั่น นั่น หันข้างใส่เฮาเลยเด้
อุ้ย เห็นแล้ว
นั่นแล้ว หัน พร้อมสิโดดเด้นั่นน่ะ หันน่ะพี่น้อง พร้อมสิโดดเด้นั่นเนาะ อย่าโดดเด้อ ลีลาจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง วรรณภาสากหากบ <laughs> ตัวที่สี่ของวันนี้ค่ะ เอา หอมจับบ่
บ่จับ
หอมย่านกบเด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ กบยังคือเชื่องแท้ โอ้ย เหี่ยวแตก โอ้ย เหี่ยวแตก เหี่ยวแตกนะพี่น้อง ฟ้ากับฮ้อง กบกับพ้อ ตัวที่สี่ตัวใหญ่สักหน่อยค่ะ โอ้ย หม่องเหี่ยวเพิ่นเนาะ อ่ะ มาลุ้นนำกันอีกหอม มันดังจังใดของมันล่ะอันนี้ มันแม่นบ่ล่ะหอม บ่แม่น บ่มี แต่มันคือดังตุ้งลุงติ้งลิงอยู่ซั่นเด้ ป้องป้องแป้งแป้ง น้องมาแนงมับ เปิดมันกันนะลูก บ่วันว่าอยู่เคาะคือดังตุ้งลุงติ้งลิงซั่นเด้ นั่น คือละเด้หอมเฮาว่า หอม ใส่มันอวยปากไปทางไหน มาค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง นี่ นี่หม่องมันเลียคือไดบุนี่ แปนเติดๆ ดูนี่ มาลุ้นนำกันนะจ๊ะ ตั้งกล้องก่อน หาอัน เฮาคุบบ่ทันเนาะหอมเนาะ หอมก็สิบ่ซอยคุบหั่นนะ กล้องจังโง่ย มันหยังเนาะทางนั้น บ่แม่นบ่หอม อยู่ใส่ล่ะ นี่บ่ เรามาลุ้นกัน แม่นอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยตึงลึงตึงตึงลึงตึงตึงตึงลึงตึงลึงตึงลึงเห็นไหมคุณเห็นไหม อันนี้สิเอาท่านเขาบ่ เอา ตั้งกล้องไปตั้งกล้องมากบจังโดดเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งคักๆโอ้ย ปะวันคือหมานแท้ ข้าวหอมปะวันคือหอมแท้คือหมานแท้มื้อนี้ข้าวหอม โอ้ยสวยงาม ยายงามค่ะขอสิบ่หลุดมือเข้ามานี่ โอ้ยเหี่ยวแตกจาก หนึ่งตัวโอ้ยเหี่ยวแตก
สะออน
ตัวที่ห้าเนาะ เอามัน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 มาลึงตึงตังมาแล้วหมานกบกับหมานกบเนาะ เนาะข้าวหอมเอามันกับมันค่ะพี่น้องอันนี้ฝีมือของ อย่างก่อนน้องอะตอมเนาะ แม่น้องอะตอมเนาะอันนี้ของวรรณภากะได้กบหาตัว พี่น้องค่ะหมานคักหมานเนี่ย น้องข้าวหอมกับหมานตัวนึงเนี่ยแต่ว่าบ่กล้าจับ ค่ะจากไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะน้องข้าวหอม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเอาโต๊ะเข้าไป